ไปไสอ้าย
ปวดเงี้ยวปวดเงี้ยวปวดเงี้ยว โอ้ยปวดเงี้ยว เต้น เต้นเต้นเต้นใช่ละโอ้ยเต้นผมว่าหัวกูร่วงแล้วบ่ สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ครับเรามาถึงแล้วนะครับ ครับพื้นที่กักตัวของ หมู่บ้าน นี่นะครับผมเฮาสิบเบื้องพี่น้องครับ นะฮะ คำว่าจุดนี้กักตัวที่โรงเรียน เดี๋ยวเข้าไปเบื้องก่อนเข้าไปเลยผู้จัดการ นะครับ นี่คือบ้านส่งเปลือยนะครับ ซึ่งกับเริ่มต้นจากหมู่บ้านใกล้ๆก่อน นะครับ สวัสดีคุณครูเริงครับผมเป็นไงบ้างจะคนน้องหละ
อยู่นี่สองผู้ชายหนึ่งสามสี่ห้าคนค่ะ
หาคนเนาะเดี๋ยวเอาของลงนี่เนาะที่นี่คือประมาณ5คนพี่น้องครับ คราวนั้นบอกไอ้เด้อ แจ้งบอกไอ้ได้ไอ้เสียสั่งเขาลงกันเลย
โอเค
น้องสองของอีก2ไร่ให้ไอ้เข้าไปเลือกผู้เรื่องจะเข้าไป
เดี๋ยวเรื่องออกไป
โอเคเนาะหนูเข้าไปนะลูกเนาะ
แมนเพราะว่าไอ้สิไป
หลายหมอง
เนาะหลายหมอง
แมน โอเคอันนี้เท่าไหร่5ชุด5ชุดกันละ5เนาะโอเค อันนี้หาถ้าพูดอีก2มันติเอาอีกแม่เป็น7พี่น้องครับรถแหนบจำครับผมอันแหนบจำนะว่ามันหนักของนะครับผมหนักผมครับผมครับผมฝากน้องหลาประสานงานส่งต่อน้องหลาเด้ออยู่นี่มีแห้ง
ส่งต่อไปครับ
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้จะเอาไป
จ้า
หน้า
โอเคครับในส่วนนี้คือพักฟื้นเนาะ ขอบคุณครับหายไว้ครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณครูมีผัวหรือไปครับ
ยังค่ะ
ฮะให้ถามตัวเสี่ยวผัวหรือเมียครับคุณครู
เอาผัว
นอนคิดถึงเขา บ๊ายบายคุณเลิง สวัสดีครับ คุณครู ผัวไปใส่ ยังอยู่กับผัวเก่าที่ตายแล้วบ่นี่
ผัวเก่าเนี่ยให้มันตายไปโลก
น้องสลาครับเรียนมหาลัยน้องกันครับ สู้ๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปละเฮ้าโอ้ยถึงกันดีใจเป็นบุญ บรรยากาศการเดินทางพี่น้องครับ อันนี้คือจุดที่2ที่เราจะมานะผู้จัดการเนาะ แต่สีลุยปลาลุยโขกกันสิเลยพี่น้องนะครับ เอาเพื่อพี่น้องเข้าซอยกันไปพี่น้องครับ เพิ่นกับบอสมัครไปไซใดเนาะเพราะว่าเพิ่นในกักตัว วันนี้น้องจุ้ยครับผมน้องไส้หลาครับขี่ผ้ามาจุดบังไฟครับ กันว่าอยู่แถวๆหน้าเพิ่นมีคนกักตัวได้ไอ้ แต่เลยเดี๋ยวพากันมาครับพี่น้องครับ
มาแต่ชลบุรีไอ้
ครับผมอ๋อบนวัดชลบุรี
แม่ครับ
มากักตัวเนาะหลานเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะพี่น้องคอยติดตามครับ พี่น้องครับระหว่างเส้นทางนะครับทางแคบมากเลยนะครับ แต่เราก็สู้นะครับผม สู้ๆพี่น้องถึงแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พักฟื้นบ่ครับ มากักตัวไม่ติดใช่ไหมอ๋อ กักตัวนะครับเนาะอ้าวอยู่จักคนพี่ อยู่ผู้เดียวเนาะเอาของมาให้เพื่อนครับขอบคุณพี่จุ้ยนะครับน้องสลาครับที่ประสานว่ากักตัวได้ตั้งมือแล้วพี่11 มื้ออ๋อครับผม ฮะ ไฟฟ้าเขามีติ ครับเอาพี่ปองมายืนนี่ นะครับ สู้ๆได้เด้อ ครับผมครับขอบคุณหลายครับผมสู้ๆนะครับเด้อ เอาบ่ให้ขอบ่ให้ติดเพื่อลุยงานสู้ๆครับถ้าของเบิดถ้าไม่มีใครมาส่งให้ประสานหาซุย ให้แล้วอีก4-5 มื้อเอ้ยเด็กกลับบ้านเขาแล้วสั่น จะได้จังประสานมานะครับเนาะครับผมครับขอบคุณครับขออย่าเดินทางขอบคุณครับขอบคุณครับ มีกี่จุดเนี่ย
มี3จุดครับ
โอเคอ่ะ เดินทางครับพี่น้องครับตอนนี้เราเดินทางมาอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับเป็นจุดที่3นะครับ ใช่ผู้จัดการ อันนี้อยู่ข้างบ้านนนแพงนะพี่น้องเด้อ นะครับ อำเภอวานรนิวาสนะครับตอนนี้นะครับโดยมีพี่ๆ2ท่านนี่เป็นน้ำหนานะครับเป็นสิพาไปบอกหมองนะครับผม ประมาณ10 กิโลครับพี่น้องครับตั้งแต่เดินทางมาครับ ผมว่ามัน10 กิโลแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาน่าจะถึงจุดหมายแล้วนะครับครับขอบคุณที่พามาเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้กักทั้งรถไถและตีหรืออยู่ใส่ อยู่เถียงฟ้าบ่ได้เป็นหยังกันบ่
ครับ
โอเคสัน คนอยู่ไหนจะคนครับ
สองครับ
สองคนเนาะที่นี่สองคนหลานบ่
ครับหลานครับพ่อกับแม่ไปโรงพยาบาลแล้วครับ
อ๋อ อ๋อเพิ่นขึ้นมาจากไสครับ
ก็ อ้อมน้อยครับ
มาจากอ้อมน้อย
เดินไปอีกก็ได้ลูกเดินไปอีกเดินไปอีกเดินมา
มันหยังดอกลมพัดอยู่มันเป็นที่แคบ อากาศ เป็นได้แล้วบักลาดีขึ้นแล้วบ่ ฮะ ยังก็หำ ไข้แน่แล้วเนาะ เอามาบ้างกันน้องเพื่อนสู้ๆเด้อ ให้ปลอดภัย กำลังถอยหลังครับพี่น้องครับผมผู้จัดการว่าไม่สามารถกลับรถได้ใช่ผู้จัดการ
ถูกต้องครับผม
ซี่โอ้ยสู้ๆนะครับผม
พี่เอ้ยสู้ๆครับผม
สู้ๆครับผม โอ้ยเป็นกำลังใจพี่น้องครับผมตอนนี้เรามาถึงจุดที่เท่าไหร่พี่ผู้จัดการอันนี้คือบ้านบงอำเภอ อากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับเรามาถึงแล้วนะครับ จุดนี้นะครับผม นะครับขออนุญาตครับ โอ้คนพักอยู่ในป่าไผ่เลยพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับมาถึงแล้วพี่น้องครับโอ้คือธรรมศาสตร์ดีแท้บรรยากาศครับอยู่นี่เจ้าคนครับอยู่นี่กี่คนครับฮะสองคนกับแฟนแล้วเจ้าคนไทยคนสังเศร้าอันนี้คือกักตัวหรือว่าไอ้กักตัวหรือว่าพักฟื้นออกจากโรงพยาบาลมาแล้วคือเราปลอดแล้ว อ๋อโอเคครับอ่ะกักตัวได้กี่วันแล้วครับนี่วันที่7แล้วอ๋อสู้ๆนะครับเด้อ สิ้นระยะการก12 สิงหาโอ้วันแม่พอดีอะไรข้าวดีครับอ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้บ้านบงดอนว่าไงอำเภออากาศอำนวยเนาะครับผมมาลามา <laughs> อ๋ออยู่อีสานมาเราดีกว่าครับ เอาวาง ครับขอบคุณครับ
อันนี้เขาก็เคยผ่านเส้นนี้ได้เนาะ
ตอนเราไปซอยน้องที่คนพิการไงผู้จัดการพี่ต้อมนะที่เราไปช่วยแกไงเส้นนี้แหละ ครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับครับขอบคุณครับกำลังใจให้ครับผม สู้ๆครับผม ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับผม <laughs> ไปละเฮ้า โอ้ยคือมวนแถบาทนี่เสียงกันดู พี่น้องเอ๋ย บาดนี้มาฟังกับดาวใจผู้ไกลทิน มีพันหน้าเป็นครูสอนแรงเศร้าเป็นครูนอน เรื่องเล่ากำลังเดือดร้อนความเป็นอยู่บ่มีสุขมีแต่เป็นทางถูกเรื่องเล่ากำลังบุญ ทางพันหน้ากระทนสู่เวียกการงานบ่ได้เกียงหารับจ้างกินคำเศร้าบ่มีว่าอยู่สบายเอาพี่น้องจวดฉากแรกน้ำพระเป็นพ่อๆครับพระเอกนางเอกสี่กันมันม้วนพี่น้อง <laughs> อันนี้มันเสื่อมต่อบรูโดยตัวเล่นมา
แม่นาย
โอ้
ก็เธอกับต่อยมวยได้นี่นะ
แก้วพี่น้องแก้ว
ก็ต้องแดดออกเนาะ
ฝนตกแดดออกพี่น้องครับ ไปหลังจากอำเภอกันมาพบ เมื่อกี้เรามาจากบ้านเราประมาณ 60-70 กิโลนะ จากจุดที่3ที่4ทีนี้เราจะไปที่อำเภอบ้านที่กุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสนะครับพี่น้องครับอีกประมาณจากนี้ไปว่าอีกประมาณจัก
ครับผม
60 กิโลได้นะครับพี่น้องเดินทางครับผมฝนตกแล้วก็ไม่หวั่นนะครับแก้ว ขอบคุณผู้จัดการขอบคุณน้องเสลาอาจารย์ปองความเด้อ แก้วน้องแก้ว
ไปไสไอ้
ปวดเงี้ยวปวดเงี้ยวปวดเงี้ยว เต้น เต้นเต้นเต้นใช่ละโอ้ยเต้นผมว่าหัวกูโดนหรอบ่เอาหัวเนี่ยหัวนี่มันหัวนั่นนี่ มันไม่โดนหรอบ่นี่ เต้นตัดไหม ไรเลย
หลายอยู่
ยังเรา
งอก
โอ้ยจับจนงอกกูดิ นี่ตอนหัวกูจะงอก เอาไฟมาเอากาไฟมาเอากาไฟมา
ห่วยที่ใช้แล้วมากกว่าละ
นี่ตอนหัวกู ไม่เจ็บขาอยู่บัด
มันอยู่ใส่
ก็ได้ป่ะ ห่างมัน
ถอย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 
ห่างมัน
ถอยถอยถอย
กาไฟมากาไฟมาโอ้ยมันก็มาตอดหำกูอันนี้โปกกูโอ้ยยังไง ตอนนี้เราเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ อยู่ตีนหมู่บ้านพี่น้องครับ ของบัตรทากรนะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครมาเน่าครับพี่น้องที่กักตัวจังหวัดอื่นก็ขอให้สู้ๆนะพี่น้องเด้อ นะครับอย่าขามไปซอยพี่น้องทุกๆจังหวัดเดี๋ยวไปยางไม่ยางช่วงนี้ นะครับ เราเข้ามาลึกมากเลยนะครับ แต่เราก็จะสู้ครับผม เพื่อพี่น้องวันเฮ้านะครับ บวกบวกลุ้มลุ้ม <laughs> เรามาถึงแล้วนะฮะ สวัสดีครับโอ้ยอันนี้บ้านยังครับ
บ้านทักก้อนครับ
อาทากรตำบลอำเภออากาศอำนวยสกลนครครับเปิดล่องทอดอันนี้ป่ะอันนี้คือกักตัวหรือว่าออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ผมบ่ได้เมียเพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับเขาเลยมาให้กักตัวต่อ
อ๋อเจ้าว่าได้ติด
ครับที่แต่เมียครับ
แต่เมีย อ๋อ
เมียเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เมียออกได้จะมือแล้วครับ
ออกได้ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ
มาจากไสครับนี่
มาจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครเอาสู้ๆครับอยู่จักคน
สองคน
สองคนเนาะเอาลงไงเพื่อนไฟฟ้าทุกอย่างมีหมดตัวเนาะสบายครับเอาเรื่องเพื่อนละครับนี่แหละครับพี่น้องครับผมสู้ไหมผู้จัดการสู้ๆเด้อล่ะเด้อแค่งานที่พุ่นบ่ครับ
ครับเป็นงานที่
เอาอยู่ใส่กับเพื่อนบ้านเฮานะครับสู้ๆครับผม นะครับมีหน่วยงานเพิ่นเข้ามาซอยเหลืออยู่นะครับเนาะ
บ่มีว่าขอน้ำจากเทศบาลเขาก็ยังบ่มาให้ บ่มีน้ำอาบ
ครับผมนะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับสู้ๆครับผม ตอนนี้เรามาถึง กุดละคำอำเภอวานรนิวาสแล้วนะครับพี่น้องครับครับเวลาตอนนี้นะครับ 18 นาฬิกา 6 โมงแรกแล้วนะครับ เข้าสิไปต่อบันสามแยกกันอาสาเรามาถึงแล้วนะครับกับจุดนี้นะครับผม อันนี้มีใครอยู่ที่บ้านเลย ชิดซ้ายเลย นะครับโอ้ยแล้วก็หนาคุณบ่
ไกลเบิ่ง
กักตัว14 วัน
ยังมาได้
มาแม่จะลงเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับเอ้า ไอ้หมันซะบ่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยแซวหน้ากากลงมือไหนดู นี่เดียวนี่เดียวป๊าดพี่น้องจะได้ซูมพี่น้องบ้างครับ
สู้สู้
ป๊าดดาราตัวนี้แม่ บ่
สามมือแล้ว
หมานไอ้ตะคำผ่าน ว่าพี่นางสวัสดีครับผม บ่ได้ต้องเทียมกันบ่อยู่บ้านตลอดบ่นี่ โอ้ มาเจอดาราครับพี่น้องครับ สวัสดีครับหมานแอดคำผานครับเล่นหนังผู้ว่าที่บ้านภาค2ครับผมก็เล่นนี่ ตอนผมร้องเพลงสารพันละกบาทหนองฮีนี่ เออ
ตัวครับกักตัวครับสกลนคร
มาจากมือละไอ้
3 มื้อแล้วครับ
เอ้า ผมบ่รู้เด้ผู้จัดการรับสายมาผมไผบ่ได้เบิ่งแล้วว่าซั่น
หนีตายหนีตาย
นี่คือไอ้มานแอดคำผานเฮาครับผมอ้าว เอาแม่ผู้จัดการอาจารย์ฟังเอาของลงให้ไอ้เฮา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไอ้ไส้ครับ
แบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันยินดีมีแห้งซอยกันตัวไอ้เอ้ย
คนละจั่วได้เลย
เออฮะ
แก้วว่านั่นคนละแก้ว
เอาของสันบ่เย็นนี่ ห่วยจังได๋มาชวนกันกินเหล้าวะนี่
ตัวเสื้อตามระเบียบ
เออเอากักแล้วจะไปหาผม โอ้อากาศอันมวยไอ้ เอออยู่นี่จักคนไอ้
7 คน
แล้วก็ เยอะ
เจอสิงยาดอง
อันนี้อาสิไปแจกเองเนาะในส่วนที่เพิ่นอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะ อันนี้คือ ให้บังคับเลยพี่น้องตอนนี้สิ6 ทุ่มโอ้6 โมงแล้วสิทุ่มนึงแล้วเดี๋ยวหาเขากระจายหาพี่หาน้องเอา นะครับสิได้ฮู้ยายสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมให้เพิ่นกระจายหาพี่น้องที่เพิ่นอยู่ไฮอยู่หน้าซะเพราะว่าเฮาก็ต้องเดินทางไปอีกหลายหม่องจุด อีก 1.8 กิโลครับพี่น้อง นะครับ วันนี้เต็มที่ครับ เห็นพี่น้องแล้วก็โอ้ย รุดโตนคนกักโต นะครับบางคนเถียงหน้าไม่หอดบ่มีหอดน้ำ บ่มีหอด น้ำสิอาบ น้ำสิกินก็บ่มี นะครับบางพื้นที่หน่วยงานราชการอาจจะเข้าบ่ถึง นะครับบ่ว่ากันครับเอ้า ยังขาดเหลือแต่ผมเสี่ยงเกี่ยวกับทีมงานซอยใด มีเนี่ยพี่น้องแจ้งมาได้พี่น้องเด้อ นะครับ คำละมืดละ ดีครับถอยเลยผู้จัดการ ครับผมอันนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาครับเรื่องไหนเกาะ รักษาหายแล้วก็เลยมากักตัวอยู่บ้านเฮาต่อ เป็นจักมือแล้วครับ มือที่3โอเคครับผู้จัดการเอาของมาเลยครับ อยู่กัน2 คน2 คนเอาไป2 ชุดเลยครับ เฮาจะลุยต่ออีกเมื่ออื่นพี่น้องครับหลายหม่องนะฮะ แตกก็ใคร
ครับผม
ตัวเล็กแตกเอาออก
ยังปองปอง
ป้องป้องหมาหัวใจจันป่องซะด้วยป้อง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 
ขออยากว่างกับพี่ด้วยครับ
ครับ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผมตรวจรอบนี้บ่มีเชื้อได้ครับให้ปลอดภัยให้ผ่านครับผมสู้ๆครับทำงานอยู่ไสครับนี่ทำงานอยู่ไสครับ อยู่ปทุม สู้ๆครับขอให้ปลอดภัยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ครับไอ้กลับบ้านก่อนปลอดภัยปลอดภัย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีครับ บ่ได้มานํครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องครับ กับภารกิจวันนี้เราเดินทางไปประมาณมือนี้หลายจุดนะผู้จัดการเนาะ
ครับผม
7 จุดแต่ก็เป็นจุดที่ ใหญ่ๆ
ห่างกันประมาณ50
ห่างกัน
กิโลต่อจุดนะพี่
ครับแต่ว่าจากบ้านเรามาประมาณ ไล่ถ้าเหมือนว่าต่ำก็200
200แล้วตอนนี้พี่
เกือบ 300 กิโลเนาะ
ครับผม
นะครับผมขออนุญาตปิดคลิปวันนี้กับการเดินทางซอยพี่น้องบ้านเฮาทางสกลนครที่วัดกักโตตามให้ตามหน้าตามหัวไห้หน้าสวนตามบ้านซอง ไว้เพียงสนิทขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณน้องสลาจันเจ้าขอนแก่นเด้อ น้องหนึ่งพอทีมงานนะครับเพื่อนฝูงเซฟ นะครับทีมงานโอ้ยเมื่อยแรงทีมงาน FC เซียงเพียวพร้อมที่เป็นด้วยซอยมากนะครับสาธุบุญครับทุกท่านครับผมยินดีไม่แห้งครับแป้งปัดพอกับแม่มือหนาซอยน้องไปแจกพี่น้องพื้นที่ใดนะครับวันนี้เราไปไม่ว่าจะเป็นเนาะทางวรนิวาสอากาศอำนวย
ครับผม
เจริญศิลป์
ครับผม
และก็อีกพื้นที่ของพังโคน
แมนครับ
นะครับเดี๋ยวมือท่านจะไปพื้นที่ใดพี่น้องค่อยติดตามกันดีๆสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
เมื่อกันเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไป่ะ
ไปขึ้นรถ